สวัสดีครับนะครับเนาะ มื้อนี้กะมาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับ มื้อนี้กะสิพามาเหน็บเหง้าสักนะครับเนาะ ลงถุงชำนะครับเนาะ ลงถุงเพาะเนาะ ถ้าเป็นเหง้าสักนะครับ พร้อมปลูกนะครับเนาะ แบบนี้นะครับเนาะ ก็คือเหง้าละประมาณ 3 บาทนะครับเนาะ 2 บาทก็มีนะครับเนาะ 2 บาทก็จะน้อยลงจักหน่อยนะครับเนาะ 2 บาทก็ประมาณเนี่ยนะครับ น้อยลงจักหน่อยเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมซื้อคละกันมานะครับเนาะ ผู้ใดสนใจนะครับเนาะ เหง้าสักนะครับเนาะ มีตั้งแต่ราคาบาท 50 นะครับเนาะ บาท 50 ไปถึงนะครับ 2 บาท 3 บาทนะครับเนาะ พร้อมปลูกเลยก็มีนะครับ ก็คือเนี่ย 3 บาทนะครับ พร้อมลงเอาไปปลูกเลยนะครับเนาะ บ่ต้องชำนะครับ บ่ต้องเพาะนะครับ เอาไปปลูกลงนะครับ ดินได้เลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นป่าเป็นเขานะครับเนาะ เดี๋ยวตานะครับเนาะ เขาก็งอกออกมานะครับเนาะ เฮาค่อยเลือกเอาว่าเฮาจะเอาไว้จักกิ่งจักลำนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ เป็นเหง้าสักพร้อมปลูกเนาะ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเนาะ สถานที่นะครับ งานหน้าจริงที่เฮาจะเบิ่งนะครับ แปลงสักก็คืออยู่ตำบลภูห่านนะครับเนาะ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ เป็นหยังคืออยู่หั่น เพราะว่านะครับ อำเภอสีชมพูอยู่ใกล้กับอำเภอภูกระดึงนะครับเนาะ แถวนั้นจะมีอุทยานนะครับเนาะ แล้วจะมีป่าสักนะครับ เป็นป่าใหญ่นะครับเนาะ แล้วชาวบ้านนะครับ ก็ไปเก็บเม็ดสักนะครับเนาะ มาเพาะนะครับ แถวนั้นจะเป็นนะครับ แหล่งเพาะชำกล้าไม้นะครับ ก็คือกล้าสักนะครับ โดยเฉพาะเลย เพราะว่าป่าสักหลายแฮงนะครับเนาะ ในเขตอุทยานนะครับ เพิ่นก็ให้ชาวบ้านไปทำมาหากินนะครับเนาะ ไปเก็บหมากสักมาเพาะนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ ผู้ใดสนใจนะครับเนาะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ มาเบิ่งงานของเฮานะครับเนาะ โอ้ย เทิงฝนตกนะครับเนาะ เทิงย้านกล้องเปียกเนาะครับเนาะ นี่นะครับก็คือเป็นกล้าเล็กนะครับเนาะ ก็คือประมาณบาท 50 นะครับเนาะ เนี่ยนะครับ เนี่ยกล้าเล็กบาท 50 นะครับ มีความสูงนะครับเนาะ ประมาณ 4 นิ้ว 5 นิ้วนะครับเนาะ นะครับ ผมกะนะครับ ต้องมาตัดรากนะครับ น้อยๆ นี่ออกนะครับเนาะ เพื่อที่จะนะครับ ลงถุงชำ ลงถุงปลูกนะครับเนาะ อันนี้ก็คือเป็นกล้าที่ทีมงานจัดส่งมานะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบเนี้ย ส่งมาในลักษณะแบบนี้ละ อันนี้ก็คือผมตัดนะครับ เฉียง 45 องศานะครับเนาะ ได้ประมาณใดก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่ากล้าสักมันเป็นเหง้าที่เปราะจักหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเหง้าน้อยเนาะครับเนาะ ก็อาจจะบ่เป๊ะปานใดในการตัดเฉียงนะครับเนาะ ก็เอาประมาณนี้แหละนะครับเนาะ เฮาก็เอามาลงถุงชำถุงเพาะนะครับเนาะ นี่ได้เลยนะครับเนาะ บ่ต้องสนใจว่าโผล่จักนิ้วจักเซน ขอแค่มองปุ่มๆ นะครับเนาะ เนี่ยมองปุ่มๆ อ้วนๆ เนี่ยนะครับเนาะ ลงไปอยู่กลางถุงนะครับ บ่แม่นโผล่มานะครับจังซี่นะครับเนาะ บ่แม่นโผล่มาจังซี่นะครับ โอกาสที่สักจะเจริญเติบโตช้าหรือจะตายมันสูงนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะ เฮากะมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันนะครับเนาะ สำหรับนะครับวิธีการเพาะก็บ่ยากนะครับเฮาได้เหง้าสักมาจังซี่นะครับเนาะถ้าเฮาจะไปปลูกลงดินเลยนะครับก็ได้นะครับเนาะ แต่ว่าผมก็คือเลือกเนาะเหง้าที่นะครับมันยังน้อยบ่สามารถไปปลูกลงดินนะครับโอกาสจะตายมันสูงเพราะว่าเฮาย่านฝนมันขาดช่วงนะครับเนาะถ้าเฮาปลูกลงดินเหง้าน้อยแบบเนี้ยนะครับเนาะเฮาต้องไปน้ำหดน้ำนะครับเนาะหรือต้องไปเพิ่มความชื้นให้กับเขานะครับเนาะผมก็เลยเอาเหง้าน้อยจังซี่นะครับเนาะที่ เหง้าละบาท50น่ะที่จัดขามานะครับเนาะมาหนีบลงถุงนะครับเนาะถุงช้ำถุงเพาะที่เฮาเพาะไว้เนาะบ่ต้องสนว่าเขานะครับ กิ่งเขานะครับโผล่ขึ้นมาขนาดไหนเพราะว่า เพื่อมาหลายเนาะครับเนาะขอแค่ มองตุ่มๆนะครับเนาะ เหง้านะครับเหง้าสักที่ ปุ่มๆนะครับที่มีน้ำเลี้ยงนะครับเนาะที่มีสารอาหารนะครับเนาะอยู่กลางดินนะครับอยู่ในดินสามารถปลูกได้เลยนะครับเนาะก็คือลงถุงช้ำได้เลยนะครับลงถุงเพาะได้เลยผมก็เตรียมถุงเพาะไว้หลายนะครับเนาะพันถุงอยู่นะแต่ว่าก็คอยเอามาเลี้ยงนะครับเนาะเนี่ยนะครับ กลับมาเสียบนะครับบ่ต้องสนใจว่าโพขนาดใดโพประมาณนิ้วนึงก็ได้เนาะเขาก็บ่ต้องสนใจนะครับหลังจากนี้ค่อยเอาน้ำมาหดนะครับเนาะก็ตัดหากเด้อแล้วก็เสียบลงไปนะครับเนาะก้อนเสียบก็ ควรจะมีนะครับโอ้ยอย่างเนาะคือออกยากแท้เนาะนะครับเนี่ยควรจะมีเหล็กเสียบนะครับเขาก็เบิ่งขนาดถุงเขาว่าถุงสูงขนาดใดนะครับเขาก็เสียบลงไปจนจำถุงพุ่นละนะครับเนาะ เสียบขอแค่นะครับน้ำร่องน้ำทางซื่อๆบ่จำเป็นต้องเป็นรูปทรงกลมนะครับบ่จำเป็นรูปทรงเหลี่ยมแบบใดก็ได้นะครับเนาะที่ผมเสียบเป็นรูปทรงเหลี่ยมแม่นบ่เพราะว่าเหง้าสักนะครับเนาะมันเป็นปุ่มๆจังซี่นะครับผมจะให้เหง้าสักมันดันพร้อมนะครับเนาะ ค่อยจะมาหดน้ำมันค่อยจะพอดีนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้นะครับมันจะเสียบยากจักน้อยนะครับเนาะแต่ว่านะครับ มันจะแน่นนะครับเนาะเสียบยากแต่ว่าแน่นนะครับเนาะผมก็เลยเอาไปแปรนะครับเนาะเอาปุ่มๆก็ได้นะครับบ่ยากดอกนะครับเนาะบ่ต้องไปซีเรียสเนาะนะครับเนาะขอแค่เขาเสียบลงไปให้มันจำๆนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้เขาก็เสียบไปนะครับเนาะหลังจากนี้ประมาณ1-2 เดือนนะครับเนาะค่อยเอาไปปลูกนะครับหลังจากนี้ก็อยู่ประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์เขาก็จะแตกตาแบบนี้เนี่ยนะครับอันนี้ขนาดส่งมาให้ผมนะครับนะ ส่งมานะครับ3 มื้อนะครับเนาะ2 มื้อกว่านะครับ3 มื้อนะครับหลังไปถอนมาแล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับแตกเป็นกิ่งนะครับเนาะแตกเป็นใบขึ้นมาแล้วนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้ ผู้ใดสนใจนะครับเหง้าสักพร้อมปลูกเหง้าละ3 บาทนะครับเนาะเขาก็จะแตกไว้อย่างสี่นะครับ1หรือเป็น2นะครับเนาะหรือเป็น3นะครับเขาก็จะเลือกว่าเขาจะเอาลักษณะแบบใดนะครับเนาะเขาจะเอาไว้แบบใดเนาะผมก็จะเสียบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มพื้นที่นี่นะครับเนาะ สำหรับนะครับเนาะเหงาง่ายๆอย่างสี่นะครับผมก็จะเอาไปปลูกลงดินเลยนะครับเนาะมองนี่หักก็บ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวเขาก็มีตาใหม่นะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นในการ เสียบเหง้าสักนะครับเนาะ เฮาก็มาชำลงถุงเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเหง้าน้อยๆจังซี้นะครับ จะหมดนั่นละนะครับ ก็เตรียมถุงให้พอนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับ หลังผมนะครับ เสียบเหง้าสักนะครับ ลงถุงเพาะถุงชำที่เฮาเตรียมไว้นะครับเนาะ แล้วเนาะ ก็ยังมีร่องรอยนะครับ การเสียบนะครับเนาะ ถึงฝนจะตกขนาดใดก็ร่องรอยยังมีนะครับเนาะ เนี่ยร่องรอยแบบใดนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีช่องว่างเนาะนะครับ มีช่องว่างนะครับ แล้วก็เสียบบ่ลงแน่นะครับเนาะ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เฮาก็ควรหดน้ำให้มันชื้นครับผม บ่มีหยังนะครับ หดน้ำให้มันชื้น ให้มันแฉะๆนะครับเนาะ ให้มันกลบร่องรอยของเขาเลยนะครับเนาะ ก็คือเหง้าใดที่เสียบบ่ลงนะครับเนาะ เมื่อหดน้ำให้มันแฉะมันชื้นแล้วเนาะ เฮาก็จั่งกดเขาลงอีกนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ เพราะว่าการที่นะครับ การจะปลูกเหง้านะครับ ลงถุงเพาะถุงชำ มันก็ขึ้นอยู่กับดินเฮาพร้อมว่าดินเฮาน่ะ มันแข็งแฮงบ่นะครับเนาะ ความชื้นมันพอบ่นะครับเนาะ มันก็เฮ็ดให้นะครับ การที่เฮาจะกดเหง้าสักลง หรือเสียบเหง้าสักลงถุงชำถุงเพาะเฮานะครับเนาะ มันก็เฮ็ดให้เฮาเสียบยาก เพราะว่าความชื้นของถุงมันบ่มี หรือว่าถุงนั้นบ่ถืกน้ำเนาะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ เฮาก็หดน้ำนี่ล่ะเนาะ ค่อยเสียบก็ได้ หรือเสียบแล้วค่อยหดน้ำก็ได้นะครับเนาะ ก็แล้วแต่นะครับเนาะ ว่าเฮาจะถนัดแบบใด หรือเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะ พอดีมันมีฝนตกพอดีนะครับเนาะ ผมก็เลยเสียบไปก่อนนะครับเนาะ แต่ว่าหาแนวนำร่องนะครับเนาะ แล้วก็เสียบไปก่อน แล้วก็หดน้ำให้มันชื้นๆนะครับเนาะ ให้มันเปียกๆพุ้นละ แฉะๆ หดจนว่าแฉะพุ้นละครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับเนาะ ค่อยมาหดน้ำมื้อละเทื่อนะครับเนาะ หรือวันละสองเทื่อก็แล้วแต่เฮาสะดวกนะครับเนาะ หรือสองมื้อเทื่อก็ได้เนาะ แต่ว่านะครับ การหดน้ำนะครับ ก็คือเพิ่มความชื้นให้เขานะครับเนาะ เฮาต้องหดให้มันชื้นๆเลยนะครับเนาะ หลังจากนี้เฮาค่อยมาจัดการ เฮาหดแล้วนะครับเนาะ สักแตกหน่อแตกแหนงแล้วนะครับเนาะ แตกกิ่งแล้วนะครับเนาะ เฮาค่อยมาเอาออกไปเรียงนะครับเนาะ บ่เกิน 10 แถวนะครับ บ่เกิน 10 ถุงนะครับ บ่นั้นใบของสักนะครับ จะเบียดบังกัน แล้วก็เฮ็ดให้สักบ่ใหญ่นะครับเนาะ แล้วก็แคระแกร็นนะครับเนาะ มันเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับ สิใส่ปุ๋ยใส่หยังก็หลังจากนี้ให้เขานะครับ แตกกิ่งแขนงนะครับ แตกใบออกมาก่อนนะครับเนาะ ค่อยจัดการต่อไป เดี๋ยวจั่งใดมาอัปเดตให้เบิ่ง เพราะว่าผมก็สิเอาเหง้านะครับ ไปเหง้าสดนะครับเนาะ ไปปลูกลงนำคูคันแทนานะครับเลยนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ กลับมาอัปเดตนะครับเนาะ กลับมาบอกสู่กันฟังเนาะ ผู้ใดสนใจเหง้าสักนะครับ เหง้าละบาท 50 ถึง 3 บาท 50 นะครับ พร้อมปลูกนะครับเนาะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เนาะ สำหรับมื้อนี้ครับผม อเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะ ก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าสิไปปิดสายยางน้ำนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ